สวัสดีครับพบกับตันอีกแล้วครับ เนี่ยครับตันอยู่ท่าเรือจะไปหมู่เกาะสุรินทร์
เราไปกับใครครับ
เราไปกับ And A Man
And a Man And a Man Love อันดามัน อ่ะเช็คอินแล้วทุกคนจะได้อะไรลูก
ทุกคนจะได้นี่
คือเป็น wristband
wristband แต่ว่า ทุกคนใส่ที่ข้อมือส่วนเราใส่ที่ขาเพราะว่าผมตัวเล็ก
ใส่ที่ข้อมือ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไป
นี่ เราอยู่ที่ห้องอาหารครับมีแมวมาด้วย แมวน่าจะเป็นแมวที่เลี้ยงเอาไว้นะครับ เพราะลายสวยมากเลย ตามกันมาครับเราไปดูข้างนอกกัน งูก็ซีวิลัน
เอ้ยดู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 
วันนี้ไปดำน้ำครับ
ไปกลับ